สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ วันนี้ปู่โรจน์จะมา มากินของแซ่บๆครับ วันนี้ปู่โรจน์ทำแกง แกงอ่อมครับผม แกงอ่อมกระดูกหมูครับ ใส่ผักรวมนะครับ แกงอ่อมกระดูกหมูอีสานนะครับเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่เครื่องปรุงครับผม ใส่น้ำปลาห้าครับ หอมหอมครับผม มาเลยครับผมแม่พี่น้องครับผม มากินข้าวพร้อมปู่โรจน์ครับ กินกับข้าวเหนียวครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมากินข้าวพร้อมกันครับ กินข้าวแซ่บๆลำๆนะครับเนาะ อืม กินน้ำก่อนครับน้ำแรก อืม สุดยอด อืม อืม หอมหอม จะหอมกลิ่นปลาห้าครับผม กลิ่นปลาห้ากลิ่นข้าวคั่วครับ อืม อืม รสให้หมูทอดมาหน่อย หมูแดดเดียว อืม ก็ใส่ผักกาดผักกะหล่ำครับผม ผักชี อืม มากขนาด อืม แซ่บๆครับผม อืม อืม แซ่บๆนัวๆครับผม แซ่บๆครับผม มันจะออกกิน <coughs> ออกกินปลาห้าครับ ปลาห้าแล้วก็ข้าวคั่วครับผม แซ่บขนาดแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องครับผม อืม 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 อืมลำครับ อืม โอ้ลำขนาดครับผมแซ่บแซ่บครับ อิ่มแล้วครับผม สุดยอดครับแกงอ่อมกระดูกหมูครับผมโอ้เหมาะครับ วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่โรจน์กินแซ่บครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม